เผยโมเมนต์อบอุ่นน้องเรซซิ่งและพ่อเบนซ์นั่งคุยกันอย่างชื่นมื่น วันนี้วันที่ 24 ตุลาคม 2566 ศาลฎีกายกฟ้องเบนซ์เรซซิ่งในข้อหาสมคบค้ายาเสพติด เนื่องจากพยานหลักฐานไม่เพียงพอ ส่วนความผิดฟอกเงินในชั้นอุทธรณ์เหลือจำคุกครบ 3 ปี 4 เดือน ซึ่งนายเบนซ์นั้นอยู่ในเรือนจำครบจำนวนวันแล้ว จึงปล่อยตัวออกจากเรือนจำในวันนี้เวลา 18 นาฬิกาที่ผ่านมา ล่าสุดค่ะ นาฟฉันทนันท์ เถาสิริพันธ์หลานสาวของแพทณปภา ก็ได้เคลื่อนไหวทันที โดยได้โพสต์ลงในอินสตาแกรมส่วนตัว โดยได้โพสต์คลิปความน่ารักขณะที่สองพ่อลูกกำลังนั่งคุยกันด้วยความสนุกสนาน พร้อมกับแคปชั่นว่า น้ำตาฉันไหลแบบบอกไม่ถูก ขณะที่แพทณปภาก็ได้เข้ามากดไลค์ในโพสต์ด้วย รวมทั้งมีคอมเมนต์เข้ามาร่วมแสดงความยินดีแบบรัวๆ อาทิเช่น ยินดีด้วยกับพี่เบนซ์ด้วยนะคะ บางคนบอกว่าดีใจด้วยกับคุณเบนซ์ด้วยนะคะ ดีใจกับครอบครัวคุณแพทด้วยนะคะ เป็นต้นค่ะ